สวัสดีค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ได้พาทุกคนเดินเข้าไปดูธารน้ำแข็งนะคะ ที่เมืองฟอกเซียค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินไปกลับเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะเข้าไปถึงเนี่ยเกือบแย่เลยนะคะ แต่เมื่อเข้าไปถึงแล้วนะคะ ได้ตะลึงกับธารน้ำแข็งค่ะทุกคน ที่ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะไม่ได้ง่าย ๆ กันเลยนะคะ ใช้ระยะเวลานานนะคะ กว่าจะเดินเข้ามาได้ แล้วก็อากาศที่หนาวเย็นด้วยนะคะ ก็ได้ตะลึงกับความสวยงามของธารน้ำแข็งค่ะทุกคน และคลิปในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ที่เมืองฟอกเซียค่ะ เอจะพาทุกคนไปชมทะเลสาบเรือนกระจกค่ะ หรือที่ทุกคนเขาเรียกว่า Lake Mirror ค่ะทะเลสาบนะคะ เขาจะเป็นเหมือนกระจกแล้วก็สะท้อนวิวภูเขาลงมาสวยงามมากตามเอไปดูเลยค่ะ
ตอนเช้าโรงแรมนี้เขามี breakfast ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องบริการตัวเองนะคะ
เช้าค่ะ เราก็มาทาน breakfast กันแบบรีบๆนะ เพราะว่าต้องรีบไปต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8:30นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทะเลสาบเรือนกระจกนะ เราไปดูกันนะว่ามันจะเป็นเหมือนที่เขาถ่ายรูปลงกันไหม เป็นแบบเรือนกระจกสะท้อนภูเขาเป็นกระจกแบบสวยเลยอะ่ะ เดี๋ยวตามเอไปดูกันนะคะ เช้านี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไป Lake Matheson นะคะตอนเป็นเวลาตอนเช้า ก็จะมีฝ้าที่ลดหน่อยเพราะอากาศเย็นมาก มาถึง Lake Matheson แล้วนะคะ วิวสวยมาก อากาศเย็นมาก ไม่เสียค่าเข้าหรอก เดินไปเลย อากาศเย็นอะตรงนู้นสวยอะนี่นะคะ เราใช้เวลาเดินไปทางไหนอะ
ไอเนี่ย
Lake Matheson
4 กิโล
อ๋อเนี่ยมันเป็น lake เดียวกันหมดเลย You are here
นี่ไง นี่ไง2 กิโล2 กิโล4
นี่ Gypsy Lookout อันแรก
อืม
ใช้เวลาเดินนานอยู่ อากาศเย็น นู่นคนเข้าไปเป็นกลุ่ม ข้างหลังสวยมากอ่ะ นู่น เห็นไหม วิวสวย ไม่ใช่วิวสั่นนะ วิวสวย วิวสวยมาก อากาศดีมาก ตอนนี้9 โมงแล้วต้องรีบไป วิวสวยมาก Lake Matheson เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่ก็เป็นคาเฟ่ เมื่อเช้าทานอาหารเช้ามาแล้ว อยู่ตรงนี้เดินไปก็จะเจอจุดนี้ก่อน โอ้มันมีหลายจุดมาก ก็จะเป็นทะเลสาบแบบนี้นะคะไปเฮ้ยอย่ากระโดดสิ
อืม ว้าว ว้าว
สวย มันโยกเยก ทุกคนมันโยกเยกนิดนึง โยกเยก โอเค โรด็อก อันนี้ป่า อันนี้ไม่ได้อยู่ในป่า มีสองทาง โอ้สวย สวยอ่ะ เนี่ยเป็นตีนเขามันมีทุ่งหญ้า ข้างล่าง
มันเป็นทางเดินแบบนี้
อันนี้มันทางไม่โหดเหมือนเมื่อวาน ค่อยยังชั่วกินยาไปหายปวด ปวดขาเลย
อุ้ยสวยนะ
ภายในป่าก็ค่อนข้างจะมี ต้นไม้เยอะเลย มีทั้งใบเฟิร์นแมงมอสนะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นป่าทึบเหมือนป่า ที่เดินเมื่อวานที่ไปดูธารน้ำแข็ง อันนี้จุดแรกที่เรามาถึง จุดแรก น้ำไม่ค่อยนิ่งนะวันนี้ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกัน มีเป็ดเต็มเลย นี่จุดที่สอง อุ้ยสวย แต่มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อ่ะ จุดที่สองนะคะ ว้าว สวยไหมทุกคน Lake Matheson แต่น้ำมันไม่ค่อยนิ่งเนาะ แต่มันก็เป็นเงานะคะ เป็นเหมือนกระจกเลยเห็นไหม ภูเขามันมีเมฆนิดนึง ปิดนะ ทางนู้น เป็นหิมะแล้วอะ แต่ยังไม่เยอะเพราะว่ายังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวที่จริงๆ
ลองมอง สะท้อนน้ำเป็นภูเขาน้ำแข็งดูสวยมากเลยอ่ะ ลองส่องไปดู ส่องในน้ำนะ เป็นภาพภูเขาน้ำแข็งอ่ะ คือสวยมากอ่ะ
เอามาสักอะไรกันเต็มเลยเนี่ย สักชื่ออะไรกันเต็มเลยเนี่ย
สวย
สวยมาก Lake Matheson ดูมันสะท้อนภูเขาอ่ะ อันนี้คือเมฆนะ ตรงเนี้ยเมฆ มันเป็นเหมือนแบบ มันนิ่งไปหมดเลย มันเป็นกระจกแบบสะท้อนข้างบนอะ เมฆแล้วก็ภูเขา
ไม่ขยับเลยอ่ะ
เห็นไหม
ทำไมอ่ะไม่ขยับ
เป็ดไม่ขยับ
คือไม่ขยับอะไรเลยอ่ะ
เขานิ่งกันมากอ่ะ
อืม
เขานิ่ง
นิ่งคือภาพก็สวยคือนิ่งแบบ
เหมือนน้ำเลย น้ำก็นิ่งไง แต่นี่ยังน้ำยังสั่นอยู่นะ ไม่นิ่งสุดๆ สวย
นี่เป็ดร้อยกว่าตัวนะไม่ขยิบเลย
ขยับ
ขยับ
สวยมาก คือระหว่างทางก็เป็นทางแบบนี้ตลอดนะคะ
ที่เดินเข้ามาแล้ว
ข้างๆก็จะเป็นเฟิร์นกับมอสเยอะเลย ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 9 องศานะคะ ทุกคนที่เดินเข้ามาต้องใส่เสื้อกันหนาวให้ร่างกายอบอุ่น ทั้งหมวกทั้งถุงมือทั้งผ้าพันคอคือ เสื้อ ตัวหนาๆขนเป็ดอะไรเงี้ย เพราะว่าอากาศเย็นมาก เมื่อวานที่ไป ดูธารน้ำแข็งก็คือเย็น เย็นมาก ทางเขาทำสวยนะ มันไม่ได้น่ากลัวแต่มันแบบ มีแต่ต้นเฟิร์น แต่กลางคืนคงน่ากลัวแหละอันนี้จุดที่สอง อันเมื่อกี้สวยกว่านะ เล็กเมื่อกี้สวยกว่า เล็กตรงกลาง ก็ข้างบนก็เป็นภูเขา
เนี่ยปลาตัวเนี้ย ที่เขาทำ
อ๋อตรงที่มีป่า ผมไม่เจอเพราะว่า เหมือนหญ้าอะไรเยอะ เพราะว่าขึ้นไปแค่นั้นก็พอแล้วมั้ง ตรงนู้นสวยที่สุดแล้ว อันนี้คือเดินขึ้นไป โอ้ เดินดีๆเด้อ มันลื่นนะ ขึ้นไปแล้วก็เดินวนไปทางนู้นอะประมาณอีกครึ่งชั่วโมง จะเจอทางออก มันทะลุได้เหรอ
เนี่ยเราต้องเดินไปทางนี้ ที่เห็นไหม 25 นาที5 นาที
นี่ทางออกทางนี้
ใช่เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนไงข้างบนนะ
ไปดูอยู่ข้างบน โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย ถ้าตัวเองขับรถอีกจะไหวไหมเนี่ย โอ้ my god เพื่อดูวิวสวยนะคะ เกาะเรา ชันมาก โอ้ย
นี่สวยอ่ะคือวิวสวยที่สุดอ่ะ
ถึงแล้ว โอ้ยตรงนี้สวยที่สุดเหรอ หอบเลยค่ะ สวยมากตรงนี้ เห็นภูเขา ถ้าฤดูหนาวจะขาวหมดเลย อันนี้เดือนพฤษภานะคะ ยังไม่หนาวจัด วิวสวย ถึงแล้วหอบเลย นะคะเมื่อกี้ทาง
แกล้งถ่าย ไม่ถ่าย10 นาทีทำไม
แต่ทางนู้นมันจะกลับไปย้อนไปดูเลคนั้นได้ไง ไปต่อ อุ้ย40 นาทีจ้า ก็คือไปกลับอะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เดินวนนะ มันเป็น ทางวงกลม นะคะ เดินวน รอบ ทะเลสาบ
ตรงนี้สวยไหมนะ
นี่แดดเริ่มออกแล้วเริ่ม เป็น ความสว่างขึ้นนะ มอสเยอะมาก ป่า เฟิร์นนะคะ ที่เรากำลังเดินกลับนะคะขากลับ ก็อีกมันเป็นวนกลมๆ
ตรงนี้มันน่าจะเข้าไปป่าแล้ว
นั้นป่าเลยอะ
เออ
เข้าไปได้ด้วยเหรอ
น้ำตกเข้าไปได้น้ำตกเข้าไป
อ๋อเป็นน้ำตก
เออ
น้ำตก
ทางนั้นก็น้ำตก
ไปเถอะ
ไปห้องตกปลาไม่เจอนะ
เข้ามาดูวิวนะคะ คนที่เดินเข้ามาต้องเตรียมร่างกายนิดนึงนะเพราะว่ามันชัน แล้วก็เย็นนะคะอากาศเย็น โอ้ตรงนี้ก็สวย ก็จะเห็นวิวตรงนี้ เหนื่อย เป็นเลข แต่ไอ้ที่แบบ ออกจะเป็นกระจกชัดๆก็คือเล็กตรงนู้นเนาะ <sighs>
สวย
ชันมากตรงนี้
โอ้โห นู่นขึ้นไปข้างบนอีก
โอ้
เฮ้ยจะได้
ชันมากอ่ะ จากข้างล่าง หมดแรง หมดแรง หมดแรงแล้ว โอ้ น้ำหยด ออกแล้ว โอ้โห
อืม
เย่ชั่วโมงครึ่งไปกลับ
เดินกลับ
เกินชั่วโมงครึ่งแหละ เพราะว่า
เดิน
เดินช้าด้วย แล้วก็ เหนื่อย แล้วก็ถ่ายรูป ป่าเดินมาตั้งแต่ฝั่งนู้นอ้อมมา แล้วมาทะลุตรงนี้
เดินรอบ
อ้อม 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 lake อะเป็นวงกลมอะ ตอนเข้าไปนี่หนาวเลยนะ แต่ตอนออกมา ร้อนค่ะ เหงื่อแตกพลั่กๆค่ะ เฮ้ยถ้าใครอยากจะมา Lake Matheson นะ ก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ เตรียมรองเท้า เตรียมเสื้อผ้า หมวก อะไรเงี้ย อาจจะมีน้ำดื่ม ขวดเล็กๆขวดนึง คือไม่ต้องถืออะไรมาเยอะ เพราะว่า มันหนัก ห้องน้ำไม่มีนะ ต้องเข้ามาจากข้างนอกให้เรียบร้อยนะ ข้างหน้านะคะ เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยเป็นสาเหตุสำคัญ <laughs> ปวดขาวันก็ปวดวันนี้เอาอีกแล้ว ทะเลสาบแดงเดือด เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยว Lake Matheson สวยมาก สวยไหม อย่าโยกเยกเวียนหัว คือเป็นทะเลสาบเรือนกระจกเลย สวยมากๆ ถ้าอยากมาก็มาได้ที่เมืองฟอกคเซียนะคะ เกาะใต้นิวซีแลนด์ค่ะ เป็นไงบ้างคะ Lake Matheson นะคะ พาเพื่อนๆเดินมาชั่วโมงครึ่งแบบเร็วนะ เราน่าจะเดินเกินชั่วโมงครึ่งแหละค่ะอยู่ที่เมืองฟอกคเซียนะคะ ก็ไม่ห่างจากในเมืองนะคะ ขับรถมาประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นการเดินป่านะ <laughs> เดินป่าค่อนข้าง เหนื่อยเลยแหละ แล้วก็สวยมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบแนว เพื่อนๆแนวที่แบบเดินป่าชอบเดินป่าก็แบบคงจะชอบนะ เพราะว่าข้างในสวยมากๆ มีทั้งต้นมอสต้นเฟิร์นนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับ lake สวยๆด้วย lake เรือนกระจก เป็นเหมือนกระจกสะท้อนภูเขาสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปพาท่องเที่ยวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอด้วยนะคะ แล้วเอจะ พาเพื่อนไปเที่ยวต่อนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปวานากา บ๊ายบาย
วิวสวยมากเลยคาเฟ่นี้ อืม
เหนื่อยมาก แวะกินกาแฟเพิ่มกำลังก่อนเดินทาง
ไม่ก่อนนะ ถือไปด้วยเลย
เออ11 โมงเช้าแล้วอะเดินตั้งแต่9ไปแล้วนะคะ เราเดินทางกันต่อเลย ไปวานากะนะคะ ฝากติดตามดูกันต่อด้วยนะ ตรงนี้นะคะเป็นวิวที่สวยมากๆ เป็น Mount Cook นะคะ กับ Mount Tasman นะคะ สวยมาก บ๊ายบาย Lake Matheson เจอกันยามหน้านะจ๊ะ Let's go ไปต่อเลย